This computer แล้วกันนะครับ อ่าโอเค อัดแล้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ นักศึกษาทั้ง สิบเก้า คนนะครับ รายชื่อตามนี้เนาะนะครับ มีทั้งสำนักแพทย์ วิศวะปีสอง วิศวะปีหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่มาลงวิชานี้ เพราะว่าน้องๆปีหนึ่งเนี่ย ถ้าถ้าเป็นน้องๆที่จำเป็นต้องลงจริงๆ แล้วไม่ถึง สิบห้า คนอาจารย์อาจจะปิดวิชาได้นะครับ เพราะว่าสำนักก็ไม่อยากให้เปิดเยอะนะ ถ้าไม่ถึง สิบห้า คนเนี่ยอาจอาจจะพิจารณาปิด แต่ว่ามีคนลง สิบเก้า คนก็ก็ยังดีครับ ก็ยังดีนะไม่เยอะมากนะครับ ก็แล้วก็ไม่น้อยมากที่จะเกินจากเปิดรายวิชานะครับ โอเคอ่าต่อไปนะครับ อาจารย์ขอแชร์สกรีนนี้เลยนะครับ ก็ตามที่อาจารย์ประกาศไว้นะครับ ใน e-learning นะครับ ทุกคนบางคนน่าจะเข้าไปทำเรียนเองเสร็จหมดแล้วเนาะ <laughs> อืมขออภัยด้วยที่สัปดาห์แรกแบบยุ่งมากนะครับ ยุ่งมากจนจนไม่ได้ไม่ได้มีเวลาอ่านัดชี้แจงรายวิชาก่อนนะครับ ก็เราก็มาเจอกันสัปดาห์นี้ ตอนแรกเนี่ยอาจารย์จะเปิดจะเปิดในคาบเรียนเนี่ยช่วงเนี้ยห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มแต่ว่ามีนักศึกษาสี่คนติดเรียนนะครับ อาจารย์เลยเลยเลี่ยงไปเปิดวันหยุดสุดสัปดาห์ให้ แต่จริงๆแล้วก็เปิดเป็นเป็นคาบหลอกนะครับ เพราะว่าจริงๆเราจะเจอกันแค่ครั้งเดียว ครั้งนี้ครั้งเดียวนี่แหละ แล้วก็จะให้งานนะให้งานไปทำนะครับ อาจารย์จะไปเช็คอีกทีเดือนมิถุนาเพราะฉะนั้นทุกคนต้องทำงานให้เสร็จนะครับ อาจารย์ไม่ตามแล้วนะ <laughs> อ่ะอาจารย์ไม่ตามนะครับนะรับผิดชอบเองนะครับ self learning นะครับอ่าเทอมที่แล้วเนี่ยเทอมที่แล้วลงเจ็ดร้อยกว่าคนนะครับหกร้อยคนได้ A นะครับเทอมนี้ลงสิบเก้าคนนะครับ อาจารย์อยากให้ A หมดทุกคนเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ อาจารย์ประชาสัมพันธ์เนาะนี่เลยครับไลน์กลุ่มมีใครยังไม่เข้าเอ่ยมีใครยังไม่เข้าไหมไม่มีนะ ไม่มีนะ มีอะไรเราคุยกันในไลน์กลุ่มนะครับนะเพราะอ่าเพราะว่าเรามีกันแค่แค่สิบเก้าคนนะเราคุยกันในไลน์กลุ่มสะดวกกว่า ถ้าเทอมที่แล้วสองเทอมที่แล้วอาจารย์ตั้งกลุ่ม Facebook นะครับอ่าโอเค ถ้าเข้ากลุ่มไลน์แล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายงานที่เราจะต้องทำในเทอมนี้นะครับอ่าก็อาจารย์ขออนุญาตแชร์ เอส ยู ที e-learning นะครับนี่ เอส ยู ที e-learning นะครับ มีใครยังไม่ได้เข้าเรียนบ้างเอ้ยไม่ใช่ไม่เข้าห้องเรียนนี้บ้างนะครับ เทอมนี้นะครับ อี เอ็น จี สองศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ Intro to Engineer สามทับหกสี่ วงเล็บเรียนด้วยตัวเองนะครับ เรียนด้วยตัวเองนะ เทอมที่ผ่านๆมานะครับอาจารย์อาจารย์เปิด session ตอนห้าโมงเย็นของทุกวันจันทร์นะครับแล้วก็มีวิทยากรของแต่ละสาขามาให้ข้อมูลเนาะเกี่ยวกับแต่ละสาขาวิชาแล้วก็เชิญวิทยากรจากวิศวกรรมสถานแล้วก็เชิญวิทยากรจากสาขาอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยด้วยนะครับวิศวกรรมสถานเนี่ยมาพูดเรื่อง ก้าวแรกสู่การเป็นวิศวกรนะครับการขอใบประกอบวิชาชีพเป็นยังไงนะครับแล้วก็ อาจารย์จากสำนักสาธารนะครับมาพูดเรื่องความปลอดภัยในงานวิศวกรรมในงานอุตสาหกรรมนะครับแต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยอาจารย์อัดไว้หมดแล้วนะครับเทอมนี้ก็จะเลยก็เลยให้เรียนด้วยตัวเองนะครับเรียนด้วยตัวเองทำอะไรบ้างนะครับอ่าเรามี อะไรบ้างเนาะในใน e-learning นะครับ อ่ามีคำอธิบายรายวิชาไปคลิกอ่านเองนะครับไลน์กลุ่มคลิกผ่านตรงนี้ก็ได้นะครับอ่า วีคแรกนะครับมันมันมีกิจกรรมมันมีอยู่ทั้งหมดสิบเอ็ดเนาะมีสิบเอ็ดหัวข้อนะครับ อ่าแนะนำรายวิชาเนี่ยมันจะมีวิดีโอให้ดูนะครับแล้วก็มี อ่ามีชีตนะครับมีเอกสารประกอบแล้วก็ทำ quiz ครับ quiz เนี่ยนะครับพิเศษคือทำกี่ครั้งก็ได้นะครับเข้าไปดูคะแนนเองนะทำกี่ครั้งก็ได้อาจารย์ให้ทำจนถึงวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายน นะครับทำกี่ครั้งก็ได้อยากพอทำได้ทำได้ห้า ห้าเต็มสิบ ทำได้ครึ่งหนึ่งพอใจแค่นั้นก็ไม่ต้องทำอีกนะครับ นะทำกี่ครั้งก็ได้อาจารย์จะเอาคะแนนครั้งที่เยอะที่สุด นะตามนี้นะครับทำกี่ครั้งก็ได้อาจารย์เอาคะแนนครั้งที่เยอะที่สุดนะทุกควิสเลยนะครับ ทุกควิสนะครับอ่า สัปดาห์ที่สองเรื่องความปลอดภัยในงานอุตสาหกรรมนะครับมี handout อยู่แล้วนะครับเข้าไปดูวิดีโอแล้วก็ทำ quiz นะครับ อ่าสัปดาห์ที่สามนะครับเป็นคิวของวิศวกรรมไฟฟ้าวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็วิศวกรรมเกษตรและอาหารนะครับในคลิปเนี่ยจะเป็นการแนะนำสาขานะครับหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งสาขานะครับคลิปก็สาม สามชั่วโมงพอดีนะครับเปิดใน YouTube เราคูณสองได้ นะ นะครับแล้วก็ handout อยู่นี่นะครับอย่าลืมเข้าไปทำ quiz ด้วยนะครับเหมือนเดิม นะครับทำกี่ครั้งก็ได้นะครับอาจารย์เลือกคะแนนสูงที่สุดครับ อ่าต่อไปครับ อ่า หน่วยที่สี่นะครับมีโยธาเคมีสิ่งแวดล้อมนะครับเหมือนเดิมนะครับเข้าไปดูวิดีโอนะครับแล้วก็สามารถโหลด handout ได้นะครับจากหลังจากดูวิดีโอก็ทำ quiz ครับ ถัดไปสัปดาห์ที่ห้านะครับมี วิศวะโลหะการเครื่องกลยานยนต์อากาศยานสามอันนี้นะครับรวมเป็นเครื่องกลแล้วนะครับ นะรวมเป็นเครื่องกลนะครับเขาแยกเป็นเขาแยกเป็นกลุ่มวิชานะครับอ่า umbrella brand ก็คือเครื่องกลแล้วนะนะครับก็มีบันทึกวิดีโอนะครับตรงนี้จะเป็นสองชั่วโมงของโลหะชั่วโมงหนึ่งเครื่องกล ยานยนต์อากาศยานอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับ handout มีแล้วนะครับเข้าไปทำ quiz ด้วยแล้วก็ของเครื่องกลยานยนต์อากาศยานเนี่ยนะครับพิเศษนะครับเนื่องจาก เป็นเป็นการเป็นสาขาใหญ่นะครับตรงนี้คะแนนเยอะหน่อยนะครับคะแนน weight เท่ากับสาม สามเท่าของสาขาอื่นๆนะครับ อ่า ชุดที่หกนะครับหน่วยที่หกจะเป็นสาขาคอมพิวเตอร์โทรคมพอลิเมอร์นะครับเหมือนเดิมเข้าไปดูวิดีโอ นะครับ นะมี handout ให้นะครับแล้วก็เข้าไปทำ quiz ครับ อ่าหน่วยที่แปดนะครับมีวิศวะอุตสาหการการผลิตเซรามิกนะครับ อ่าเข้าไปดูวิดีโอนะครับ อ่ามี handout ให้แล้วเข้าไปทำ quiz นะครับ อ่าสัปดาห์ที่เก้านะครับก็มีคิวของขนส่งวิศวะธรณีแล้วก็หลักสูตรนอกเวลานะครับมีวิดีโอให้มี handout ให้แล้วก็เข้าไปทำ quiz นะครับ สัปดาห์ที่สิบ นะครับก้าวแรกสู่การเป็นวิศวกรนะครับมีวิดีโอนะครับมีเอกสารประกอบการบรรยายมี quiz ด้วย นะครับ อ่าทีนี้ นะครับสัปดาห์ที่สิบเอ็ด อ่าหน่วยหน่วยแรกเนี่ย หน่วยแรกกับ หน่วย หน่วยแรกกับหน่วยสุดท้ายสำคัญนะครับอ่ามาดูตรงนี้หน่วยแรกเนี่ยแนะนำรายวิชานะครับมันจะมีสำรวจความต้องการเลือกสาขาก่อนเรียนนะครับเด็กๆแพทย์ เด็กๆแพทย์น้องหมอน้องหมอจะเลือกสาขายังไงเนี่ยนะครับอันนี้สำรวจเฉยๆนะครับอันนี้ตามตามความเห็นของเราเลยนะครับเราอยากจะเรียนสาขาไหน ครับอ่าลองเข้าไป เจาะกรอกชื่อกรอกอีเมล รหัสนักศึกษานะครับแล้วเข้าไปก็กรอกนะครับลำดับที่หนึ่งถึงสิบเก้า นะครับประมาณนี้ นะครับอันนี้ห้าคะแนนนะครับโอ้ยง่ายๆมากครับแล้วก็มีอีกนะครับสัปดาห์ที่หนึ่งกับกับหน่วยที่สิบเอ็ดนะครับ หน่วยที่สิบเอ็ดพิเศษหน่อยนะครับมี หลังจากเรา ได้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 สุพิชาได้อย่างนั้นเลยนะครับ อ่ะหลังหลังจากเรา ดูวิดีโอนะครับทั้งสิบ สิบหน่วยมาแล้วนะครับสิบ unit มาแล้วนะครับให้สำรวจนะครับความต้องการเลือกสาขาอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเป็น เป็นเป็นฟอร์ม Google เหมือนเดิมนะครับ อืม แล้วก็มีอะไรอีกนะครับ อ่าอันนี้ สองจุดห้า คะแนนนะครับ มี quiz เรื่องการเลือกหลักสูตร นะครับ สังกัดหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์ด้วย นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น term project term project สิบ คะแนน quiz ทั้งหมดถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ หกห้า ยี่สิบห้า มิถุนายน หกห้า นะครับ อ่า งานมอบหมายตำแหน่งงานวิศวกรรมนะครับ อันนี้อาจารย์ให้ไป search นะครับ ไป search ใน JobDB Job Top Gun จ็อบไทย ดอท คอม อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าสิบตำแหน่งนะครับสิบตำแหน่งเป็นถ้าเป็นเด็กวิศวะเนี่ย ไป search ตำแหน่งงานที่เราสนใจอยากจะทำนะครับ เช่นอ่าบางคนอยากเป็นวิศวกรกระบวนการ process engineer ครับบางคนอยากเป็นวิศวกรเครือข่าย network engineer นะครับ ในนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า network engineer เนี่ยอาจจะไม่ได้รับโทรคมอย่างเดียว อาจจะรับอิเล็กทรอนิกส์รับรับคอมพิวเตอร์ รับวิทยาการคอมก็ได้ นะครับ เราจะเห็นสาขาที่มันใกล้เคียงกันอะแล้วสามารถไปสู่จุดนั้นได้ นะครับนะไม่ใช่ วิศวกร ไฟฟ้าสมมติอยากทำงาน อะไรนะเกี่ยวกับโรงไฟฟ้านะอยากทำงานที่โรงไฟฟ้า นะครับ แล้วลองเข้าไปดูซิเขารับวิศวกรรมไฟฟ้าอย่างเดียวหรือเปล่าโรงไฟฟ้าเนี่ย นะเขารับวิศวกรสาขาอื่นหรือเปล่านะครับ คืออาจารย์อยากให้เป็นไอเดียของเด็กๆที่จะเลือกสาขานะครับ ลองตั้งเป้าหมายก่อน นะครับ แล้วดูว่ามันจะมีทางตรงไปยังไง ถ้าไปทางตรงไม่ได้จะมีทางอ้อมไปยังไงนะครับ เพราะว่าเราจะเลือกสาขาเลือกหลักสูตร สิบเก้า หลักสูตรด้วยการเอาเกรดแข่งกันเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ไม่ได้สาขาที่หวังไม่ใช่จะประกอบอาชีพที่หวังไม่ได้นะครับนะ โอเคนะครับ งานมอบหมายนะครับ หนึ่งนะครับตำแหน่งงานวิศวกรรมตลาดแรงงาน งานมอบหมายที่หนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอเดี๋ยวอาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์แก้นะครับ มันจริงๆมันต้องหาสิบตำแหน่งนะสิบตำแหน่งงานนะครับอ่าสิบตำแหน่งต่อหนึ่งคนเดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดูเนาะนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็ให้ใส่รหัสนักศึกษาใส่ชื่อนะครับอ่าเข้าไปนะครับ ก็มีตำแหน่งงานนะครับ เราก็ไปเปิดใน Job ดี บี Job Top กันก็ได้นะครับ Copy Paste มาลงนะครับ ชื่อสถานประกอบการนะครับ ที่อยู่สถานประกอบการ ลักษณะงานทำอะไรบ้างนะครับ เงินเดือนอันนี้ถ้ามีนะครับ แล้วในนั้นเนี่ยเขาประกาศรับสาขาไหนบ้างนะครับ เราก็ติ๊กติ๊กติ๊ก นะครับคุณสมบัติอื่นๆนะครับ แหล่งที่มาข้อมูลใส่ ยู อาร์ แอล ด้วยนะครับ แค่นี้สิบงาน นะครับ ก็ได้สิบคะแนนแล้ว เนาะ โอเค น่าจะหมดแล้วอ่ะอาจารย์น่าจะไม่มีอะไรคุยแล้วอะครับ อ่ะกลับมาที่ งานนะครับเน้นนะครับให้ทำเสร็จก่อน ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับอาจารย์จะตัดเกรดแล้วก็ โชว์ไว้ในระบบ อาร์ อี จี เลยนะครับทุกคนจะเห็นเกรดของตัวเองอืม เทอมเทอมที่แล้วอาจารย์ก็ให้ทุกคนเห็นเกรดของตัวเองเลย นะครับ
อาจารย์คะ
ครับ
วิชานี้มีสอบไหมคะ
ไม่มีเลยครับเก็บคะแนนผ่านควิซหมดเลยครับ
แล้วก็แบบเข้าเรียนแต่ละคาบมีเช็คเช็คชื่อไหมคะ
ดีไหม เทอมที่แล้วมีเทอมนี้ไม่มีแล้วครับ
อ๋อ ค่ะขอบคุณค่ะ
ดีไหม <laughs> ดีไหม
ดีค่ะ
<laughs> แต่ต้องคุมตัวเองให้อยู่นะครับอาจารย์แนะนำว่าหยุดสงกรานต์เนี้ยเข้าไปทำให้หมด ทุกควิสเลยนะครับ อาจารย์จะไม่ทวงนะอาจารย์จะไม่ทวงนะครับยี่สิบห้ามิถุนาใครทำได้เท่าไหนอาจารย์ตัดคะแนนตรงนั้นเลยนะครับ มีคำถามอีกไหมเอ่ย ใครมีรูปแมวนะครับพรชิตามีคำถามไหมครับ แมวตาแป๋ว
ไม่มีค่ะ
<laughs> ใครมีรูปแมวอีกนะครับน้องเปิ้ลมีคำถามไหมครับแมวโดนฉุด
ไม่มีค่ะ
<laughs> อีกคนหนึ่งกันทิกันติทัศน์นะครับคุณหมอมีคำถามไหมลูก
ไม่มีครับ
อ่าอีกคนหนึ่งนกกระจอกเทศจัดฟันนะครับณภาชัยสงฆ์เมื่อกี้ถามแล้วป่ะ ถามแล้วเนาะ เวนิกานะครับเวนิกาเป็นรูปน้องหมา เอาเวนิกาไม่อยู่
อ๋ออยู่ค่ะอาจารย์ไม่มีคำถามค่ะ
โอเคแต่ถ้ามีคำถามนะครับสามารถแชทถามอาจารย์ได้ในไลน์กลุ่มได้เลยนะครับหรือว่า ในเนี้ยนะครับอาจารย์ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าอาจารย์อาจารย์เปิดควิสอะไรให้ครบสมบูรณ์ไหมนะครับแต่อาจารย์เช็คเช็คด้วยตัวเองแล้วนะนะครับว่าน่าจะเปิดสมบูรณ์แล้วนะครับถ้าเราเห็นว่าควิสไหนที่อาจารย์ตัดเวลาก่อนนะครับหมดเวลาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแชทบอกอาจารย์ได้เราสื่อสารกันในกลุ่มเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นงั้นวันนี้อาจารย์ขออนุญาต ขออนุญาต ปิดประชุมดีไหม นะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอาวิดีโอนี้นะครับอัพไปไว้ในส่วนบนสุดของ e-learning อีกทีนึงเนาะ นะครับ โอเคงั้นก็ขอให้ทุกคนรอดปลอดภัยนะครับช่วงนี้โควิดแรงๆ เนาะนะครับแล้วก็มีอะไรคุยกันในกลุ่มนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบห้าหลังวันที่ยี่สิบห้าอาจารย์จะตัดเกรดนะครับแล้วก็ให้ทุกคนเข้าไปดูในระบบ อาร์ อี จี ได้เลยนะครับตัด A ที่ A ที่แปดสิบ นะครับ F ที่สามสิบแปด วิชานี้ F ที่สามสิบแปดนะครับมี F ด้วยอ่ะนะครับเทอมที่แล้วโหดร้ายมาก โหดร้ายมากนะครับเพราะว่านักศึกษาไม่เข้ามาทำควิสนะครับไม่รู้จะทำไง เนาะ โอเคนะครับถ้าไม่มีอะไรแล้วอาจารย์ปิดประชุมนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณค่ะอาจารย์